สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel AssMax ผ่านทาง YouTube นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่เกม GTA TARO กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเดินสายส่งยานะครับผม อันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องชายผมเองนะ ไอ ดี ของไอแบงค์นะ โอ้มันมีตังมีตังอยู่ในตัว เก้าแสนนะ ผมขอยืม ไอ ดี มันก็ให้ผมนะ มันไม่กลัวว่าผมจะเอาไปเปลี่ยนรหัสหรืออะไรเลยนะ โอ้มันมันได้มากครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันไปก่อเรื่องอะไรไว้หรือเปล่า ถ้าโดนยิงมาก็ชิบหายนะครับ เดี๋ยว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 ผมเดินทางนี้เลยแล้วกัน อาชีพเสริมไม่มีนะครับ โอเค วันนี้เราจะแบบว่าไปทำงานส่งยานะฮะ ท่ามกลางตำรวจที่อยู่ในเซิร์ฟนะ ตอนนี้ตำรวจ on ประมาณ สี่ห้า คน Police สี่คนพอดีครับผมนะ มี Police X Bell มีแคสเปอร์คิคุแล้วก็เกมหกนะครับ คือตอนนี้เขาจะไม่รู้เลยว่าผมเนี่ยเล่นตัวนี้อยู่นะ ถ้าเขารู้เขาเห็นไอ้ตัวเนี้ยขี่เขาจะเอ้ยไอ้ไอ้แบงค์ไอ้เด็กกระโปรงไอ้ปล่อยมันไปอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเอ่อเราจะมาลองทำการส่งยากันดูนะว่าจะโดนจะเกมหรือเปล่านะเออโอเค ผมสมัครงานก่อน เอาละ ทีนี้ก็เราต้องการงบแสนหนึ่งนะครับ แล้วต้องดูในตัวละครมียาหรือเปล่า ยายาไม่มีเลยครับ ยาศูนย์ โอ้โห ไอดีแบบใสสะอาดนะเนี่ย ผมไม่คิดเลยว่าน้องผมจะแบบกัญชาไม่สูบยาบ้าไม่ไม่เล่นไม่โคเคนไม่เอา เฮ้ย มันแบบ โอ้ ตัวละครนี่จะว่าใสสะอาดก็ยังไงอยู่นะ มัน skin มันแบบสะทุนนะฮะ ล้างข้อหัว เดี๋ยวผมจะทำการซื้อยาก่อนนะ เก้าสิบเก้า เม็ดอันดับแรกนะครับ เขาเรียกว่าจาก เอ่อ จากเด็กเดินยา สู่การเป็นราชาในย่านนี้นะครับผม อ่า ตำรวจไม่สงสัยครับ ตำรวจไม่ค่อยสงสัย ไม่ค่อยสงสัยไอ้แบงค์ เพราะว่าไอ้แบงค์มันแบบ มันไม่อะไรอยู่แล้วนะ ไอดีนี้มัน อ่า โอเค ปั๊บ ปั๊บ ทำงานส่งยาปุ๊บเรียบร้อย โอ้โห รับยาบ้ามา เก้าสิบเก้า เม็ดนะครับ นี่ครับ โอ้ เก้าสิบเก้า เม็ด จับได้ ตอนนี้ตำรวจเขาก็แบบว่ากำลังไล่จับโจรอยู่ ไล่จับพวกที่มันก่อคดีใหญ่ๆ พวกที่มันปล้นนะฮะ แต่แต่คือตำรวจจะจับไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้ตำรวจนะครับ สมมติว่า เออ อ่า เนี่ย อันนี้คือตำรวจ ตำรวจว่ามาอย่างนี้เรา เราต้อง โอ้ย เชี่ย ไอ้แบงค์แม่ง โอ้โห มีคน มีคนไล่ยิงว่ะ โอ้ ตำรวจอยู่หน้าอู่สองคนเลยว่ะ ดูดิ ตำรวจอยู่ โอ้ ชิบหายแล้ว <coughs> คือถ้ามีตำรวจอยู่แบบนี้เนี่ย คือเราจะไม่ได้นะครับ เรา เราจะแบบว่าส่งยาไม่ได้ โอเค ต้องดูแผนที่ให้ดีครับ ตำรวจอยู่ใกล้ส่งปั๊บติดดาวปุ๊บเลยนะ โอเคตำรวจไปละ ส่งปั๊บโอ้เชี่ยเอ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยโอ้โห โอ้โห มึงซุ่มอยู่หลังกำแพงเหรอเนี่ยโอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยมอบครับมอบมอบมอบครับมอบมอบมอบ โอ้อะไรครับ โอ้ยยืม ID แบงค์มาเล่น test ระบบเฉยๆโอ้อะไรครับ
ไปไป
เอา อะไรโอ้ ให้เกินไป
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยติดคุกว่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
เอาว่าไงครับอ่าติดเหมือนกันเหรอครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยอย่าครับอย่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ เจ้าชิบหายละ เฮียแล้วเอา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไอดีน้องมาติดคุกด้วยจบเลย
อะไรครับเนี่ย
ไปส่งยามาเนี่ยตำรวจแม่งหลบอยู่หลังกำแพงแม่งยังเหลี่ยมเลยเมื่อกี้
โอ้ตำรวจมันโง่ครับตำรวจทางโลกมันโง่ครับ
โอ้แล้วทำไมถึงโดนเขาจับได้ครับ โง่กว่าตำรวจใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเดยิงยิง ยิงยิงผิดครับแล้วตำรวจมันจะให้ผมเข้าคุกเลย
โอ้ย <laughs>
ตำรวจมันไม่ฟังอะไรเลยครับมันอยู่มันมันอยู่งานครับพี่
โอ้เซ็งว่ะว่าว่าจะแบบมามาแบบขนยาโชว์นั่นน่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเปิดอิมบอร์ดไปยิงตำรวจให้หมดเลยดีกว่า
โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย